สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะครับ มากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ ข้าวเช้าเด้อ ก็มีอันใดอัน ส้มปลากายครับ แล้วก็ปลาทูเด้อครับ แล้วก็แจ่วบองเด้อครับ แล้วก็แจ่วบักนาวครับ แล้วก็บักเขือครับ บักเขือต้มนะครับ กะหล่ำครับ ข้าวเจ้าครับ มาแล้วครับเด้อ เสียกับบ่าวภาสเด้อครับ ง่ายๆ หาแต่เลิกงานมาครับ กินข้าวครับบาดนี้ กุนเชียงครับ แล้วก็ปลาทูเด้อนี่ ครับ มา ง่ายๆ ง่ายๆ นี่เลย แจ่วบองครับ เมนูหลักคือแจ่วบองนี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวภาสเด้อครับ มาครับ กินกันพี่น้องครับ พี่น้องทางต่างแดน พี่น้องทาง สปป. ลาวครับ มาเด้อครับเด้อ ขอกับบ่าวภาสเด้อ จะเลิกงานครับ ครับ แจ่วบักนาวนี่ครับ พริกผงบักนาวเด้อ ปลาแดกคือเก่า แซ่บคือเก่าครับ กุนเชียงครับ ตามด้วยปลาทู มาครับ มา แบบนี้เจริญอาหารครับ แบบนี้แซ่บครับ อาหารแบบนี้แซ่บครับ